Quick POS ProShop เป็นโปรแกรมสำหรับร้านค้าขนาดเล็กและขนาดกลาง เป็นโปรแกรมซื้อขาดไม่เสียรายเดือน มีความสามารถหลากหลายทั้งการจัดการหน้าบ้านและการจัดการหลังบ้าน มีรายงานที่ละเอียด มีระบบจัดการโปรโมชั่น เพื่อเพิ่มยอดขายให้ร้านค้า การใช้งานง่ายมาก เรามาเริ่มดูสาธิตการใช้งานกันเลยครับ เริ่มต้นในระบบมีสินค้าอยู่เหล่านี้นะครับ และมีสินค้าต่างๆในสต็อกอย่างละ 50 นะครับ เมื่อเริ่มต้นเปิดกะนะครับ พนักงานจะใส่เงินทอนนะครับ ว่ามีเงินในลิ้นชักเท่าไหร่ จากนั้นก็เริ่มเปิดวาระการขาย ก็จะทำการขายสินค้านะครับ ถ้าสินค้าไหนมีบาร์โค้ดก็ยิงบาร์โค้ดสินค้าก็จะขึ้นเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะกดให้ดูก่อน กดชำระเงินนะครับ ในที่นี้ผมจะชำระเป็นเงินสดนะครับ 100 บาท เมื่อขายสินค้าเสร็จแล้วระบบจะปริ้นใบเสร็จออกมานะครับ เมื่อเรามาดูที่รายงานสินค้าคงคลังนะครับ เราจะเห็นว่าสินค้าตัดสต็อกลดลงตามการขายนะครับ ผมจะเริ่มทำการขายสินค้าบิลที่ 2 นะครับ ทำการขายค้อนและแก้วน้ำนะครับ รวมกัน กดชำระเงินด้วยเงินสดนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อเรามาดูที่สต็อก เราก็จะเห็นสินค้าตัดสต็อกไปตามปกตินะครับ ผมสาธิตว่าทั้ง 2 บิลที่ผ่านมาผมชำระด้วยเงินสดนะครับ ต่อมาบิลที่ 3 นะครับ ผมจะลองขายสินค้านะครับ แล้วก็ชำระด้วยเงินที่เป็นการโอนนะครับชำระด้วยการโอน ปุ่มไอคอนรูปตะกร้าสินค้าคือประวัติการขายของเรานะครับ การยกเลิกบิลก็ทำที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราขายเสร็จแล้วนะครับ สิ้นวันแล้วเราก็ปิดกะนะครับ เมื่อทำการปิดกะระบบจะให้พนักงานขายนับยอดเงินสดที่ได้รับนะครับ จะสังเกตว่าที่ผ่านมาผมขายทั้งหมดไป 3 บิลด้วยกันจะมีบิลที่เป็นเงินสดอยู่ 2 ใบนะครับ แล้วก็บิลที่เป็นเงินโอนธนาคารอยู่ 1 ใบนะครับ ระบบจะแยกยอดให้เห็นนะครับว่ามีเงินสดเรารับเงินสดมาเท่าไหร่ แล้วก็รับเอาเงินโอนเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วพนักงานก็จะมานับเงินสดนะครับ เพื่อปิดกะในลิ้นชักนะครับ เราสามารถดูรายงานได้นะครับว่าสินค้าอะไรเหลือเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะสั่งของมาเติมนะครับ ขายต่อในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ขายเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูรายงานยอดขายกันครับ รายงานส่วนนี้จะเป็นรายงานที่มีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถปรับดูข้อมูลที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูตามวันเดือนหรือปีนะครับ แม้แต่ว่าบิลไหนขายอะไรจำนวนกี่บาทนะครับ สามารถแยกดูกำไรได้ด้วยครับ สามารถปรับเองได้เลย ส่วนตัวนี้คือรายงานยอดขายประจำวันนะครับ จะบอกว่าสินค้าอะไรถูกขายออกไปบ้างนะครับ แล้วก็รับการชำระเงินในรูปแบบต่างๆ เท่าไหร่บ้าง สำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับ รองรับโปรโมชั่นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดอัตโนมัตินะครับ หรือซื้อ 3 แถม 1 หรือโปรโมชั่นสะสมแต้ม เรามาดูโปรโมชั่นแรกกันครับว่าตัวอย่างคือเรากำหนดส่วนลดนะครับ ให้ส่วนลดทั้งบิลเมื่อยอดซื้อถึงกำหนด 1,000 นะครับ ให้ลด 5% นะครับ จากนั้นเรามาดูตัวอย่างกันว่าถ้าเราซื้อของครบ 1,000 บาท จะได้ส่วนลดไหมนะครับ ตรงนี้ก็เห็นชัดเลยครับว่าส่วนลดขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราซื้อ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ จะเกิดส่วนลดขึ้นตรงนี้โดยอัตโนมัติเลย ต่อไปผมจะสาธิตโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ 3 แถม 1 โดยอัตโนมัติ สามารถคละสินค้าได้ ผมให้เป็นอาหารแมววิสกัสนะครับ เมื่อกดครบตามเงื่อนไขนะครับ ระบบจะขึ้นข้อความให้เราไปหยิบชิ้นที่ 4 มา และเมื่อหยิบชิ้นที่ 4 มา ระบบก็จะตัดส่วนลดให้ชิ้นที่ 4 ฟรีโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบจ่ายด้วย QR นะครับ สามารถสแกนจ่ายพร้อมเพย์ที่แอปของธนาคาร โดยระบบจะล็อกยอดขายตามบิลนะครับลูกค้าสแกนจ่ายไม่ต้องใส่ยอดนะครับ ยอดขายจะล็อกตามยอดซื้อของบิลเลยนะครับ เมื่อเรากดชำระนะครับเป็นพร้อมเพย์นะครับหน้าจอฝั่งลูกค้าจะขึ้น QR code ตามนี้นะครับ เมื่อสแกนจ่ายแล้วก็เราสามารถตั้งให้แจ้งเตือนเข้า LINE ได้นะครับ โดย ใช้เชื่อมต่อนะครับ QR กับ LINE นะครับ เพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ ระบบรองรับการกำหนดสิทธิ์ User นะครับ ให้มีหลายระดับด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้าน หรือว่าพนักงานสามารถมองเห็นอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ เมื่อผมจะลองล็อกอินพนักงานนะครับที่เป็นผู้จัดการร้านที่มีสิทธิ์สูงนะครับเขาก็จะสามารถมองเห็นได้ทุกอย่างเลยในหน้าจอทั้งเมนูการจัดการรายงานต่างๆ ตลอดจนต้นทุนของสินค้านะครับ แต่ถ้าผมลองล็อกอินเป็นพนักงานธรรมดานะครับ การทำงานต่างๆ เมนูต่างๆ ก็จะมองเห็นได้น้อยลงนะครับ และเมื่อเข้าไปดูที่ข้อมูลรายงานและสินค้านะครับ เราจะมองไม่เห็นต้นทุนนะครับ ตรงนี้สามารถซ่อนได้จากพนักงาน ติดต่อสอบถามข้อมูลกับพนักงานของเราได้โดยตรงเลยนะครับ ทักที่ LINE ตามนี้หรือว่าโทรศัพท์สอบถามเซลล์ของเราได้เลยครับ